สวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่ง เก็บภาพการ ที่กระต่ายน้อยนะคะ กระต่ายแม่สาวเตรียมตัว ทำที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกลูกครั้งแรกในชีวิตของเขานะคะ นี่เราอยู่ห่างๆไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ จับตามอง คอยดูแลช่วยเหลือ อยู่ห่างๆนะคะ ระหว่างภัยไม่ให้ศัตรูมาก้ำกลายเขานะ เห็นที่เขาดึงอยู่นั้นก็คือเขาพยายามจะเก็บฟาง แล้วก็เขาจะดึงเอาสแลนที่ล้อมคอกแม่ไก่เอาไว้ เนี่ย แต่สิ่งที่เขาได้ก็คือฟาง เศษฟางนะคะ ที่มัน เหลืออยู่ใน ริมคอกแม่ไก่ เขาก็จะออกไป หามาตลอด เนี่ย ไปโน่นแล้ว จะไปหาเก็บเศษ หญ้าเศษอะไรตามประสาของกระต่ายนะคะ เราก็ดูแลอยู่ห่างๆนี่คือซูมให้ดูนะที่เขาทำอยู่แบบนั้นก็คือเขาคาบเศษหญ้าเศษใบไม้นะคะ ที่จะมาทำรัง ที่จะมาทำที่นอนรองลูกน้อย หลังจากทำรังสร้างบ้านอะไรเสร็จนะ ต่อไปสิ่งที่จะเจอก็คือการถอนขนของ กระต่ายไว้รองลูกที่เกิดมาใหม่นะคะ เนี่ย เราก็จะเฝ้าดูอยู่ห่างไม่ไปใกล้นะ ไม่ให้แม่กระต่ายตกใจ นะให้เขาได้อยู่แบบธรรมชาติ นะคะ ใครไม่เคยเห็นก็ มองมาดูภาพนี้เป็นการเรียนรู้ศึกษา ชีวิตของสัตว์เลี้ยงไปด้วยเนี่ยเขาก็จะวิ่งจุดจัดมาตรงนี้แล้วก็เข้าไปในรู เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราอาจจะจับภาพไม่ทันนะคะ แต่เราอยู่ห่างมากเลย อันนี้เขาอยู่ใต้กองไม้นะคะ ตรงนี้เป็นที่ชายคานะคะ บ้าน ปลอดภัยสำหรับเขานะคะ นี่หลังคาบ้าน ตรงนี้เป็นที่เก็บ วัสดุอุปกรณ์ ของบ้านนะคะ ของบ้านสวน ตรงนี้คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วสำหรับแม่กระต่ายน้อยนะคะ แม่เขาพยายามใช้ความพยายาม จะเอาได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องของเขานะคะ เป็นธรรมชาติ เราจะไม่สามารถที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาได้อีกแล้วนะคะ เราระวังให้แค่ว่ามีศัตรูของเขาเข้ามาใกล้ไหม ทำร้ายเขาไหมแค่นั้นแหละนะคะ ส่วนเรื่องการทำรังสร้างบ้านน่ะ เป็นเรื่องของกระต่ายเขาเลือกของเขาเอง ถึงเราจะไปสร้างให้ดีแค่ไหน เขาก็ไม่เอาไม่รับนะคะ เพราะกระต่ายที่นี่เลี้ยงกระต่ายแบบอารมณ์ดีปล่อยเลี้ยง เราไม่สามารถที่จะจับกระต่ายไปอยู่ในคอกในอะไรขังได้ เราจะไม่กักขังสัตว์นะคะ อยู่ในนี้ เขาก็จะได้แค่ฟางมา ส่วนสแลนเขาคงเอาไม่ได้ แต่เขาจะใช้ความพยายามดึงเอาอยู่ตลอดนะ ข้างในมันจะมีกองฟาง เอาไว้ทำให้แม่ไก่นอน เห็นไหมโดยธรรมชาตินะคะ อันที่ดึงนั่นหมายความว่าเขาต้องการสแลนมาด้วยนะคะ เขาก็จะลงไปในรูนี้ เสียงลมอาจจะดังหน่อยนะ วันนี้ทั้งหนาวเป็นหนาว อากาศหนาววันที่2 แล้วก็เป็นวันที่อากาศเย็นมาก ลมแรงทั้งวันเลย แล้วก็จะคอยจับตาดู เพื่อช่วยแม่กระต่ายนะคะ แม่กระต่ายก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตรงนี้ตลอดนะคะ กว่าเขาจะคลอดลูกออกลูกได้ก็คงจะประมาณวันสองวันนะคะ ก็คงไม่เกินวันสองวัน อย่างช้า ถ้าอย่างเร็วอาจจะเป็นภายในคืนนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะรู้ได้ยังไงว่าเขาออกลูกแล้ว ก็จะมารู้ก็ต่อเมื่อมาสังเกตดูที่ตัวเขาขนที่หน้าอกจะบาง เพราะเราจะไม่ค่อยได้เห็นตลอดหรอกนะคะ แม่กระต่ายเขาจะแอบทำนะ เพราะเขาจะป้องกันลูกน้อย เขาก็ไม่ให้ใครมาเห็น แต่เราอยู่ในนี้เราที่เห็นเพราะว่ามันอยู่ในสวนนะ ปล่อยเลี้ยงในสวนในป่าหลังบ้าน ก็มาคอยดูแลระมัดระวังเขานะ ไม่ให้แมวไม่ให้หมาเข้ามาใกล้ แต่เรื่องหมาสุนัขไม่น่าเป็นห่วงนะ เป็นห่วงก็เรื่องของแมวนะ แต่เราก็ได้เตรียมการป้องกันไว้แล้วล่ะนะคะ ถ้ากระต่ายออกลูกนะคะ เขาจะใช้ความเป็นน่าเอ็นดูมากนะคะ เนี่ยเห็นไหม วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนก็นำภาพที่น่ารักของสัตว์เลี้ยงในบ้านเอามาฝากนะคะ เพราะว่าเคยทำคลิปเคยอะไรมาตั้งแต่ตอนทำ YouTube ครั้งแรกเราก็เก็บความทรงจำมีเวลาว่างก็เป็นการบันทึกสตอรี่การทำงาน บันทึกสตอรี่สัตว์เลี้ยงในบ้านของเราเอาไว้นะคะ ทุกอย่างเก็บภาพไว้ ก็จะได้ชมกันเรื่อยไปนะ ถ้ายังไงก็จะเอาภาพมาให้ชมอยู่ตลอดนะคะ กระต่ายที่นี่กินได้ทั้งอาหารแห้งอาหารเปียกผักสดผักแห้งกินได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นใบกล้วยพืชผักที่เราปลูกนะคะ อยู่ในสวนครัวเขาก็จะไปแอบกินขึ้นบนกล่องขึ้นบนแปลงผักอยู่ประจำนะ ก็ไม่ว่าอะไรนะ เพราะเราปลูกผักเพื่อเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะ ที่บ้านชอบเลี้ยงสัตว์ สัตว์ที่น่ารัก ก็ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ ก็สร้างศาลาให้เขาอยู่เต็มที่แบบนี้ละค่ะนะ ตรงนี้จะเป็นที่ของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็จะมีไก่กับกระต่ายนะ อยู่ด้วยกัน เวลาฝนตกแดดออกก็ไม่น่าห่วงนะคะ หายห่วงไปเลยนะคะ เนี่ย อาการนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้ทั้งวันจนกว่าจะออกลูกนะ ภาษาสัตว์เรียกว่าออกลูกนะคะ เป็นคนก็คลอดลูกเนาะ เขาก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกเลยนะคะ อันนี้การสุดา แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะก็แอบดูอยู่ห่างๆนะซูมเข้ามานะคะห่างมากเลยนะคะ ซูมเข้าไม่ได้เข้ามาใกล้รบกวนเขาเพราะว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เราจะไม่เข้าใกล้เด็ดขาดนะ โอเคล่ะวันนี้แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนต้องจากลาแล้วนะคะก็คอยติดตาม แม่กระต่ายน้อยในโอกาสต่อไปนะคะ ใครชอบใครรักใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เก็บไว้ให้ลูกให้หลานให้ตัวเองดูนะคะ ไปละสวัสดีค่ะ